นะคะ โอเค
แคบยังคะ
แคปแล้วเปิดกล้องยังเปิดกล้องยัง
แชร์เลยครับ
เนี่ย
แชร์หน้าจอเลยครับ
ก่อน นักเรียนครูมีเท่านี้ เอ้ยพูดไม่เพราะเลย <laughs> อ่ะ โอเคเราจะสอบแชร์หน้าจอนะคะเปิดครั้งที่หนึ่ง
อาจารย์หนูไม่เห็น
เดี๋ยวสิเห็น
รีบจัดเลย
หมดอะไรแล้ว
มันจะไม่ได้รีเหรอ
ยังไม่ได้มันจะดีเลย อ่ะ เดี๋ยวหา
ผมรู้ได้ผมถูกเยอะสุดในห้อง
เดี๋ยวดูเพื่อนถ้าเพื่อนมั่นใจแกต้องยึดตามเพื่อน
แล้วไงอ่ะ
เพราะเพื่อนบอกเพื่อนถูกหมดสุดในห้องแต่ว่าเพื่อนมั่ว <laughs> เอ๊ะแล้วทำไมยังไม่มา
มันเป็นโหลดอะครับ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยอะไรเนี่ย
เน็ตอาจารย์น่ะ
เดี๋ยวก่อนใช่เน็ตครูอันนั้นครูใช้เน็ตเดี๋ยวก่อนนะ
โย
โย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 
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปก็ได้เจอได้เจอได้มาดิ
เขาบอกยังไม่มา
ไม่หนูจะกดเล่นเกมไม่ได้หนูต้องฟังที่ครูเพราะครูจะแชร์หน้าจอ
โอ
แล้วหนูตอบพร้อมค้รูเดี๋ยวครูเป็นคนกดเองเข้าใจป่ะ
เขาบอกมันจะเป็นโหลดอยู่เลยครับ จานจะพูดถึงเรื่องเลยจาน
ว่าอาจารย์มันมุ่นติ้วติ้วติ้วอยู่นี่
เออจะมุ่นติ้วอยู่เลยอะครับ มันไปที่เน็ตอาจารย์
อะไรอ่ะฉันก็ไปเร็วแล้วนะ อ่ะพร้อมยัง
ตอบอะไรอ่ะเริ่มเกมเลยไม่รู้อ่ะ
พร้อม เริ่มเกมแล้วนะ
ตอนนั้นก็เริ่มเกมแล้ว
อ่ะฮะพฤติกรรมใดที่แสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะ
เฮ้ยอาจารย์
จับมือทักทายครูโบกมือทักทายผู้ใหญ่ลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่นั่งก้มหน้ามองพื้นต้อนรับพระสงฆ์ตอบข้อไหนคะ
ลุกครับอันนี้ครับลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่ทุกคนโอเคป่ะข้อนี้
ไม่ได้ข้อเดียวกันนะครับ
ไม่ใช่ไม่ข้อเดียวกันค่ะ
ฮะ
อะไรไม่ได้ข้อเดียวกัน
มันอะไรอ่ะ
นี่ครูเป็นคนอ่านแล้วเดี๋ยวหนูตอบของครู
อ๋อ
แต่ที่ครูแชร์ไปหน้าจอให้ทุกคนอ่ะ
ลุกขึ้นครับตอบลุกขึ้น
เข้าใจยัง ตอบที่ครูคนเดียวหนูไม่ต้องกดอะไร
ลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ลุกขึ้น
อ่ะตอบ
ประสาทเสีย
อ่ะลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่จบ
ได้ครับได้ครับ
โอเคต่อไปข้อต่อไปนะคะกำลังจะมา
ไอ้เหี้ยเด่นโคตรแรง
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยมันสอบค้างอยู่ปะสอบของเพื่อนนี่หว่าเดี๋ยวก่อน
ข้อ เอา
ไม่ใช่อันนี้มันคือสอบค้างของเพื่อนนะคะแนนมันเดี๋ยวครูให้เคลียร์ให้จบไป
โอ้ ตาย
แป๊บนึง
ไอหมามันเล่นให้จบอ่ะ
<laughs> ก็เมื่อกี้อันนี้นะ
มันจะกลับบ้านอยู่แล้วน่ะ
อันนี้ละเสีย
ก็เข้าแย้งโทรศัพท์ไปอะ
ก็แย่โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็เก่า
เดี๋ยวสิแกสอบ15ข้อแกได้15คะแนนไปแกจะรีบไปไหน
เออเดี๋ยวผมตกรถโทรศัพท์ก็เก่า
แกวิ่งแกไปก่อนเลยถ้ารถออกเร็วอะไป
เอ้ย
แค่คนเดียวอะแค่คนเดียวอะ
ไปกันเลยนะครับ ก็ไปหมดห้องเลยครับ
บ้า
ใช่ครับ
แล้วแกจะให้เพื่อนอีกห้องมาสอบหรือไงเผื่อเพื่อนได้คะแนนน้อยทำไง
อาจารย์มันยังหมุนติ้วติ้วติ้วมันยังไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยววันจันทร์ผมมาก็ได้จ้ะ
<laughs> อ่า ครบแล้ว15ข้อ
รถผมออกเร็ว
ออกเร็วไง
ออกตัวยกล้อเลย
อ่ะ เมื่อกี้กดมั่วๆไปได้3คะแนน อ่ะเอามาอีกรอบหนึ่งนะคะ
โรงแรมก็ทำความเคารพ
เฮ้ย จะไปนั่งอะไรบนนั้น
อาจารย์มาให้
จริงเปล่า
ไม่จริงครับ
ไม่จริงหรอกแกจะมั่วๆ
โรงเรียนก็ยังไม่เปิดเลย
เขายังไม่ออกนอกโรงเรียนเลยก่อน
อ่ะ มาอย่าเรื่องเยอะอย่าเรื่องเยอะ
ครับเดี๋ยวผมดู
อ่ะทุกคนพร้อมสอบ
อาจารย์ข้างล่าง15
ต้องได้15พวกแกต้องทำได้
โอ้
แล้วทำไมไม่ได้ล่ะ
15 ก็ลองดู ใครมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มารยาทไทยป้องสวมกอดทักทายเพื่อนสนิท
เอมครับเอม
ก้องจับมือทักทายลูกค้าชาวอังกฤษเอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศ
เอมครับเอม
เปรมสอนให้เพื่อนบ้านทักทายด้วยการจุมพิตตอบข้อไหน
เอมครับข้อสาม
ข้อ3
อาจารย์อาจารย์คะ
ข้อสาม
อ่ะดิ
รถโทรตามแล้วค่ะ
อ่ะ
อาจารย์ขา
เฮ้ย ข้อสาม
อะไรอ่ะเพื่อนไม่มีสมาธิในการตอบเลยอ่ะ
ข้อสาม ข้อสาม
เฮ้ยก็ตอบดี
ข้อสามข้อสาม
ต่อไป
ข้อสาม
ขณะไหว้พระสงฆ์ปลายนิ้วมือหัวแม่
ไอ้เกม
ก็โทรตามผมแล้วครับ
มือของเราต้องอยู่ที่ใดเหนืออกปลายคางปลายจมูกระหว่างคิ้ว
คิ้วครับคิ้ว
ตอบเหมือนเพื่อนไหม
คิ้วคิ้ว
คิ้ว
โอเค2ข้อกำลังจะได้15เต็ม 15
แต่ครับก็โทรตามแล้วครับ
แต่ว่าจะ 15 เวลาเกินไป
เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งดิ
4 โมง
เมื่อเราแต่งกายด้วยชุดลูกเสือไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่พระองค์เสด็จผ่าน
อะไร
มัธยหัด
เราควรแสดงความเคารพอะไร
มารยาทครับ
ปริญญาหัดครับ
วันทยาหัตถ์ถูกต้องเก่งมาก
อยากน้องอ่านจบแล้วครับน้องผมตอบเลย
โอเคโอเค ขณะสนทนากับผู้อื่นเราควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามมารยาทไทย
อยากขึ้นไปแล้วครับ
ผู้ชายชัดชัด
คิดว่าใช่ไหม
โอ้อาจารย์คิดว่าเขาหน้าอาจารย์การก้นเลยครับ
ไม่ฉันไม่รู้ อ่ะก้มหน้าฟังขณะที่คู่สนทนากำลังพูดพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังหรือไม่ค่อยจนเกินไปถ้าไม่ได้ยินคู่สนทนาพูดไม่ควรบอกให้คู่สนทนาพูดซ้ำตอบข้อไหนดี
ข้อสี่
พูด เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบมาตอบดิ
โอ้ย
จานขาว
อะไรหรือจะสอบอาทิตย์หน้าแล้วแต่นะแกรีบอ่ะ เอาไง ตุ๊ดตุ๊ด
ผมว่าพูดด้วยน้ำเสียง
อาจารย์ห้ามแปดแล้วนะ
อ่ะพูดบอกว่าพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังหรือไม่ค่อยจนเกินไป
มึงรีบไปไหนรถส่งใครไปเปิดละ
อ่ะตอบข้อนี้
อ้าว
เอา
อาจารย์นี่มาข้อไหน
ที่ผมมาพูด
อาจารย์ไม่บอกอ่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้ 15เลยครับ
ก็เพื่อนบอกว่าตอบข้อนี้มา
เอาผมแค่ว่าด้วยตัวเองครับ
ข้อใดเป็นการแต่งกายไปวัดที่ถูกต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาดสดใส
เสียงอ่อน
สีอ่อนๆโอ๊ยโอ๊ยฉัน
ตีอ่อนครับ อาจารย์ก็ผิด
เดี๋ยวฉันให้คะแนนข้อนี้โอเค
โอ้
พฤติกรรมใดแสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะจับมือครูทักทายโบกมือทักทายผู้ใหญ่ลุกขึ้น
ลุกครับลุกครับลุกขึ้น
เฮ้ยอาจารย์ทำอาจารย์บอกอาจารย์ทำทำไม
ลุกขึ้นครับ
ลุก
เราข้อ
ลุกขึ้น
ขึ้นต้อนรับผู้ใหญ่โอเค
หนึ่ง
ครับ
เฮ้ยข้อนี้อาจจะได้14เต็ม15เพราะว่าผิดไปอันนี้
น่ะอาจารย์ไม่15 หรอก
เดี๋ยวให้
แบตก็จะหมดอีก
โอ๊ย ข้อใดเป็นลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่มีน้ำใจไม่คิดถึงตนเองไม่รู้
ไม่เอาเปรียบใคร
มาเปรียบใคร
ร้อนรู้หนาวไม่เอาเปรียบใครโอเค
ไม่ถูกเลยอะ
อะอะไรของเธอ
อะไร เองเป็นไร
หากบางจังหวัดของประเทศไทยต้องประสบกับอุทกภัยในฐานะเพื่อนร่วมชาติเราควรปฏิบัติตนอย่างไรติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเรียกร้ององค์การสหประชาชาติระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือบริจาคอาหารสิ่งของหรือเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ต้องดำเนินการใดๆปล่อยให้ทุกคนเป็นไปอย่างตามกรรม
ช่วยเหลือครับช่วยเหลือ
ตอบอะไรลูกบริจาคเปล่า
ช่วยเหลือ ใช่ครับ
โอเค
เพราะผมตอบมั่วไป
เฮ้ยคนอื่นได้ดูปะเนี่ย
ดู
ไม่ได้ดูเป็นหมดแล้ว
นอก
ข้อใดดูกับครูก็ได้ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของบุคคลที่มีวินัยในตนเองใฝ่หาความรู้ซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความคิดเห็นของตนเองเป็นหลัก
หนูคำตอบ
ยึดถือครับ
ยอมรับผล
ถือครับถือ
ยึดถือยึดถือ
เอานี้นะโอเค
ใช่ครับเพราะมันไม่ใช่
เดี๋ยวหนูจะถูกเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อนะบวกให้
พอใจ
ข้อใดตรงกับลักษณะของคนที่มีความขยันหมั่นเพียรและอดทนมากที่สุดดินพอกหาง
กดน้ำเต็มเข็ม
โอเคเลิศ
มึงแย่งอีกแก
แย่ง
อุ้ย
อย่าด่ากัน
จาครับพูดไม่ชัดเอ้ยพูดไม่เพราะ
นี่เราอัดเสียงมานะใครเป็นคนใฝ่หาความรู้วัดตั้งใจทำนาทำให้นาได้ผลดีจอมดำเนินชีวิตตามหลักทางสายกลางกล้ามักจะเข้าไปทำรายงานในห้องสมุดเป็นประจำเมื่ออุเทนสงสัย
ประจำครับประจำ
ใช่หรอใช่ป่ะเนี่ยเพราะแกผิดอย่างนี้แหละแกอ่านให้หมดดิ
ใช่ครับประจำ
อะไรอะอาจารย์ต้องใครอะ
อาจารย์ไม่บอก
เมื่ออุเท สงสัยเรื่องอะไรก็ค้นหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอตอบอะไรดี
เอามาไว้นี่ทำไมล่ะของบ้าน
ผมว่า เข้าห้องสมุดครับ
เฮ้ย
เพราะมันเป็นการหาความรู้
อ่ะต้องผิดแน่นอน
เพราะอินเทอร์เน็ต
อ้าวก็ลองเข้าห้องสมุดแล้วก็มีความรู้
อ่ะ
อินเทอร์เน็ตง่ายกว่าผม search แป๊บเดียวได้เลย
เมื่อทำผิดก็ยอมรับผิดเมื่อปฏิบัติชอบก็ยินดีรับคำชื่นชมข้อความนี้เป็นลักษณะ
ยอมรับความไอเนี้ย
ยอมรับความเอ้ยยอมรับผลที่เกิด
โอเคอีก3ข้อ
เอ้ยกี่
เอ้ยกู
วัฒนธรรมไทยมีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไร
นี่ค่ะทำให้คนไทยสามัคคีกัน
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
ไม่เลือกใครเลยเหรอ อ่ะอันนี้ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทย
นี่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปให้
ดูด้วยดูไปถามเพื่อนด้วยมันเป็นคะแนนของทุกคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดียวครับ
ช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทยช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมช่วยให้มีวิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตไม่ใช่มันถามว่าไม่ใช่ช่วยให้คนไทยเกิดความภูมิใจในวัฒนธรรมของตนตอบล่ะ
อดีตป่ะเอาผมแค่
อันผมถามตัวเองอยู่ครับ
ผมแค่คิด <laughs>
ผมแค่คิดครับ
ไปแล้ว
การช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้วยวิธีการตามข้อใดเก็บไว้เป็นความลับไม่บอกใครเลยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนี้
นำมาใช้ครับนำมาใช้
น้ำใจ
โอเค
อาจารย์และอันนี้อ่ะ
13กูก็ได้13ครับกู
แสดงว่าจะได้เท่าไหร่
13
14เย้
14หมดเลยปะครับ
ถูกต้อง
กูตอบผิดข้อเดียวแค่นั้นแหละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนปิดหน้าต่างปิดประตูปิดไฟ ไม่ปิดทุกอย่างก่อนลูก
ไปหมดแล้วอาจารย์
พวกคุณช่วยกันลูก
ไปดีกว่า
ปิดพัดลมปิดไฟด้วย
เดี๋ยว อาจารย์หนูได้11อ่ะ
หนูเอามาดูไหนอะ
อาจารย์ที่สาม
หนูชื่ออะไร
พัชรพรค่ะ
ชี้เราก่อนชี้ชื่อเลยเด็กๆอะ
นี่อันนี้
พัชรพรได้ครั้งที่3ได้ละ
อัน ห้าค่ะ หนูทำตั้ง6-7 รอบแล้วอาจารย์
เห็นไหม
ครั้งแรกหนูได้11 ค่ะ
อ่ะอีหนูจะมาบอกคะแนนอะไรครู ไปปิดพัดลมด้วยไอ้พัชรพรหนูจะบอกคะแนนอะไร
ช่องแรกหนูได้11อ่ะอาจารย์
หนูชื่ออะไร
นภาพร
ชี้เรา
ค่ะ
โอเคได้เหมือนเดิมไปปิดพัดลมปิดทุกอย่าง พัดลมข้างหลังห้องยังไม่ปิดลูกปิดประตูเลย
แฟนชอบเอาไปเก็บ
ต้องไปเก็บด้วยเหรอ แทนที่จะไว้ที่ห้องนี้เลยก็ได้นะเพราะอย่างเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วปะ
อาจารย์ไม่หน้าต่างห้องมันเป็นอะไรที่เปิดเองหมดเลย
มันพังนู่นไปปิดหลังห้องประตู อ้าวเฮ้ยเขาให้เอาอันนี้ไปทิ้งด้วยนะขยะไป เอาขยะลงไปทิ้งก่อน
แฟนหนูไม่เอาไปก็ได้ค่ะ
เอาไปเถอะเดี๋ยวเขาว่าเอา
หรือจะพาเราไปเก็บด้วยเลย
นี่ไม่มีใครช่วยจัดโต๊ะครูเลยเหรอเนี่ยไปกันหมดเกลี้ยงกันนะไป
ไปหมดแล้ว
เอาขยะลงไปทิ้งก่อนเดี๋ยวครูจัดเดี๋ยวครูช่วยจัดโต๊ะข้างบนให้หนูขยะลงไปก่อน
ไปดิอ่ะไป
ไปเอาขยะลงไปด้วย ตักขยะ
มันไปอย่างไวเลยหนู
กลัวรถไม่ทันไง แล้วก็ขึ้นมาเก็บ
เราไปทิ้งที่ไหน
ข้างล่างตรงอาคารสองข้างหน้าเลย